มีปัญหาเรื่องคนต้องระวังเพื่อนร่วมงานเท่าที่ดูอ่ะมีปัญหากับเพื่อน
ใช่เพื่อนไม่มีแล้ว
เพื่อนไม่มี ขายเกี่ยวกับอะไร
ตอนนี้ทำอยู่ในร้านสปาเป็นแบบทำเล็บทำนวด
จริงๆอ่ะงานที่เราทำมาดีอยู่แล้วนะเป็นตำแหน่งที่เหมาะเหมาะกับเงินแต่เราต้องระวังเพื่อนร่วมงาน
ทั้งร้านเลย
ถูก
เจ้าของทุกคน
โดยเฉพาะอาจจะแฟนเจ้าของร้านที่เป็นผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าคนที่เป็นผู้ชายด้วยนะก็ต้องระวังแต่จริงๆแล้วอ่ะมีปัญหากับทุกคนเลยอะ
ใช่เขาหมั่นไส้อะไม่ไม่รู้ทำไมอะ
แล้วยังไง เนาะ
คืออยู่ต่างประเทศแล้วทางร้านก็เป็นคนเป็นฝรั่งหมดเลยอะเราเป็นคนเอเชียคนเดียวอืม
เออ คนไทย หรือว่าเราบริการลูกค้าดีเหรอ
ประมาณนั้นมั้ง
เออเพราะว่าทำไมมีแต่คนหมั่นไส้ได้ทีมเยอะ
เราเราได้ทิป เวลา อ๋อ
เพราะว่าเท่าที่ดูอ่ะมีปัญหากับเพื่อนอันเนี้ย
ใช่เพื่อนไม่มีแล้ว
เพื่อนไม่มีเอ็นดู ทำไมชีวิต
จริงมันจะมีเพื่อนแล้วก็ไม่มีเพื่อนตลอดเลยแบบคบได้